ตอนนี้เราก็ได้มาถึงที่สนามแพนด้า FC แล้วนะฮะก็ บรรยากาศข้างหลังนี้ก็เป็นสมาชิกน้องๆใน โรงเรียนอะไรนะ
สวนมิสกวัน
สวนมิสกวันนะออกชื่อไม่ค่อยเป็นนะต้องให้ผู้เชี่ยวชาญในด้านภาษา สวนมิสกวันใช่ไหม
ครับผม
ไม่ใช่สวนมิสกวัน
มิสะมิสะ
มิสกวัน โอเค วันตอนนี้ก็เป็นเวลา 10:20 น.นะฮะ บรรยากาศข้างหลังก็ มีความชุลมุนวุ่นวายเล็กน้อยก่อนการแข่งขันเดี๋ยวลอง มาดูบรรยากาศใกล้ๆกันหน่อยนะว่ามีใครยังไงบ้าง เมื่อกี้เราได้นั่งรถมากับอาจารย์สายชนแล้วนะครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับผม
นี่คืออาจารย์สายชนนะครับ ผู้ควบคุมทีม วิชุทิศนั่นเอง เมื่อกี้เรานั่งลีมูซีนมาด้วยกัน
ไม่นั่งเดินมา
โอ้โห
<laughs> ก็ เป็นเพื่อนร่วมทางมาในวันนี้นะของอาจารย์เด็กมาครบทุกรุ่นไหมครับ
ครบครับ
ตอนนี้มาเริ่มเยอะแล้ว
ครับผม
เสื้อสีหลักก็คือสีส้ม
ส้มวันนี้แปลกวันนี้เปลี่ยนวันนี้เปลี่ยน
วันนี้มีสีส้ม
วันนี้
วิชุทิศสีส้ม
ไม่อยากเอามาเหมือนเขา
ชุดแดง
ลองเปลี่ยนสีนี้ดู
ครับ
ว่าจะขลังหรือเปล่า
อาจารย์และผมมีปัญหาอีกอันหนึ่ง
ว่า
ผมยังไม่รู้จักผู้ควบคุมทีมอาจารย์ผู้ควบคุมทีมสวนมิส
ส่วนมิกข้างหน้าสีแดง
คนไหนครับ ฮะ อาจารย์ชื่ออะไร
อาจารย์ครับ
เดี๋ยวเราพามาแนะนำรู้จัก อาจารย์ครับ
อาจารย์อย่าโม้เลยพอแล้วโม้พอแล้ว
สวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปวิดีโอนิดนึงนะครับสัมภาษณ์นิดนึงครับอาจารย์
ได้
เราเจอตัวแล้วครับนี่คือ อาจารย์อะไรครับ
จากโรงเรียนสวนมิตรสกวันนะ
สวนมิสกวัน แนะนำชื่อหน่อยครับอาจารย์ครับ
ครับ เป็นอาจารย์บุญมีปิ่นแก้วครับชื่อเล่นชื่อครูหมี ก็จะฝึกสอนอยู่ที่โรงเรียน
ครับ
นะครับตอนนี้วันนี้อาจารย์หน่องแนะนำมาว่าเอามาลองทดสอบฝีเท้ากัน
ครับ ครับ
แต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ซ้อมเท่าไหร่ฝนมันตก
ครับ
ที่โรงเรียนจะเป็นสนามหญ้า สนามหญ้า
ยังไงก็ยินดีด้วยนะครับที่อาจารย์ได้มาเข้าร่วมกิจกรรมกับพวกเราในวันนี้นะฮะ
ของอาจารย์เป็นยังไงครับ
ของผม อยู่กับอาจารย์หน่องครับ
อ๋ออาจารย์เนาะ
ตอนนี้ผมกับอาจารย์หน่องร่วมกันเป็นจีโฟกนิธิ
เป็นอะคาเดมี่
ใช่ครับ
อาจารย์นงกับผมก็เคยทำงานร่วมกัน
ครับ
นะเอาเด็กมา ฝึกซ้อมกันเป็นประจำ
ครับ
บางทีแกก็ไปที่โรงเรียน
ครับ
แล้วก็บางทีผมก็มาหาแกอย่างเงี้ย
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะนี้
นี่ก็เป็นสมาชิกใหม่อีกหนึ่งทีมนะครับที่เราได้เชิญเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย ก็อาจารย์หน่องก็ประสานงานมาเองนะ
ครับผม
เดี๋ยวอาจารย์จัดมา3รุ่นครบแล้วใช่ไหมครับ
สามรุ่นครบอาจจะ แต่ละรุ่นเนี่ยเด็กมันจะไม่ตรงมากนะ
อ๋อไม่เป็นไรครับผม
อย่างเช่นรุ่น12ผมไม่มีเลยเอา 11ขึ้นไปเล่น 12แล้วก็รุ่นส่วนใหญ่จะเป็นรุ่น9ปี
ครับ ได้เลยครับ ครับ
9ปีก็คืออาจจะเล่นทั้ง10ปีแล้วก็ลงมาเล่น8ปี8ปีก็มีมา
ครับ
มีผู้หญิงมา2คน
ครับ
นะเขาอยากเล่นก็เลยเอาพามาด้วยไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเพิ่งเริ่มหัดเล่น
ดีเลยครับก็ให้เด็กๆได้ฝึกเล่นกันไม่ได้ซีเรียสเรื่องผลการแข่งขันนะครับ
ครับ แล้วตรงนี้ใช่แล้ว ตรงนี้มีกี่ทีมก็ไม่ทราบ
ตอนนี้วันนี้ผมจัดมา4ทีมก็จะมีวิชุทิศมีสมมิสแล้วก็มี G-Folk นิธิ
ครับผม
แล้วก็อีกทีมนึงก็คืออำนวยครับ
ของผมจะเจอกับอำนวย
ใช่ครับก็เมื่อกี้อาจารย์ ฝ่ายอำนวยมาประสานว่าอยากจะขอแข่งรุ่น10 ปีก่อน
ได้ได้
เพราะว่าเดี๋ยว10 ปีเขามีแข่งต่อ
ได้ได้
ได้ครับเดี๋ยวเรื่องโปรแกรมเดี๋ยวค่อยประชุมกันเดี๋ยวอีกประมาณสัก10 นาทีเดี๋ยวผมอาจจะเชิญอาจารย์แล้วก็ผู้ปกครองแล้วก็สมาชิก คุยรายละเอียดกันข้างใน
ได้ได้
โอเคครับผมขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดี
พร้อมไหม
พี่ครับอันนี้ช่องอะไรครับ
แล้วมีผู้หญิงด้วยมีผู้หญิงด้วย
ใน YouTube เลยอันนี้ช่องอะไรครับ
ไหน YouTube ไหนใครว่าคุยอยู่ใน
ช่องอะไร
YouTube
นี่นะ
ไหนเรื่องอะไร YouTube ตรงไหน
อะไรนะที่สนาม
ครูไปทำอะไรใน YouTube
ผมว่าที่ผมดูเมื่อกี้นะผมว่าให้นักเรียนอะไรต่อยกัน
ให้นักเรียนต่อยกัน
ไม่ใช่ผมที่ผมดูนะ
อ๋อแล้วดูจนจบไหม
จบ
แล้วอย่ามาต่อยกันในนี้นะ โอเคครับ ก็ถือว่าเป็นคนดังในระดับหนึ่ง <laughs> มาแล้วมีคนรู้จักนี่ก็ใช้ได้นะ โอเคเดี๋ยวเราไปดู การชี้แจงรายละเอียดก่อนตอนนี้คือยังไม่มีใครรู้รายละเอียดมากมายนัก ก็เดี๋ยวคอยดูติดตามคลิปต่อไปครับผม
เรามา